ครับสวัสดีครับนี่ชื่อเชมาครับวันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อมตู้แช่นะครับต่อตอนที่แล้วครับ ที่มาตรวจเช็คซ่อมก่อนอันนี้นะครับ มีตู้แช่น้ำนะครับ มีปัญหาคอมเพรสเซอร์สตาร์ทไม่ออกคอมน็อกนั่นเองนะครับนั่น คอมเพรสเซอร์เบอร์เดิมก็เบอร์นี้นะครับ ที่ว่าใช้ได้ประมาณ1 เดือนนะไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคตอนนี้ก็ลูกค้าเบิก คอมเพรสเซอร์ใหม่มาเองนะฮะสั่ง นี่นะ เบอร์นี้นะ เป็น ETC 95นะ สารน้ำเย็น R600A นะฮะ ไฟ เตรียมเกจ เตรียมชุดเชื่อมกระป๋องน้ำยา R600A แวคคัมชุดเชื่อมนะ แล้วก็ วาล์วสอนต่างๆนะเดี๋ยวดูกัน ใช้วาล์วเดิมก็ได้ มีสแตนเนอร์ไดเออร์นะครับ เชื่อม โอเค ที่แน่ๆต้อง วัด น้ำยาดูก่อนนะน้ำยามีเหลือไหม มันมีรั่วมีซึมไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคน้ำยามีนะครับ อยู่ที่ 40 psi นะครับ โอเคไม่รั่วแน่นอนนะครับ แต่คราวนี้ต้องถอดคอมเพรสเซอร์แล้วก็เทดูน้ำมันทีนะ แต่มันแค่เดือนเดียวคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับเดี๋ยวก็ลองดูกัน ต้องเทดูน้ำมันคอมเป็นหลักนะครับ สกปรกอะไรไหม ทีนี้ตอนนี้ต้องปล่อยน้ำยาทิ้งก่อนนะครับ ปล่อยเบาๆนะครับ น้ำยาเสร็จก็แวคคัมเลยนะ แวคคัมดูดน้ำยาให้หมดนะ เปิดเกจโลนะครับ ไอ้น้ำมันนี่ออกให้หมดนะฮะไอ้น้ำยา ส่วนขาก็ ใช้คีย์บิดให้ตรงนะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยออกนะครับ ต้อง เชื่อมท่อนี่ก่อน มันจะมีคราบน้ำมัน เดี๋ยวแวคคัมสักพักเดี๋ยวค่อยเชื่อมบักกีอีกทีนะ โอเคครับตอนนี้ก็ เชื่อมบักกีนะครับ ถอดท่อไฮ ท่อโลแล้วก็วาล์วบริการตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวก็รอให้เย็นก่อนจะเทดูน้ำมันคอมนะอีกทีหนึ่ง สกปรกไหมนะครับ ก็ต้องเปลี่ยน strainer เดี๋ยวตัวนี้ใหม่นะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับต้องมีนี่ด้วย น้ำยาเชื่อมนะครับ ฝักน้ำยาประสานระวังเหล็กกับทองแดงนะครับ ดึงจุกอุดนะครับ3อันบอกออกนะท่อไฮท่อโล ท่อโลนะครับ ออก เป็นไฮนะเชื่อมนี่นะครับ ก็ต้องขัดทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่ก็เหมือนกัน วาล์วบริการก็เหมือนเดิมนะครับจุดเดิม ก็เหลือเปลี่ยน strainer dryer ตรงนี้ ทีนี้ต้องเทดูน้ำมันก่อน ถ้าเดือนเดียวมันไม่น่าจะขุ่นนะครับ โอเคครับตอนนี้ต้องใช้แปรง ต้องเหลืองแปรงเหล็กนะฮะขัด ชิ้นงานตรงนี้ก่อนนะครับ2อัน แล้วค่อยดันชิ้นงานไปนะครับตัวนี้ก็เหมือนกัน โอ้โห ตัวนี้มันจะฟิตหน่อย ต้องดันสองมือแข็งมากโอเค ไปก็เดี๋ยวค่อยบักกี้เชื่อมอีกทีนะครับ จุดเชื่อมนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเชื่อมวาล์วบริการนะครับ ท่อไฮท่อโลแล้วนะ ตอนนี้ระวังย้อยแล้วก็ เปลี่ยน strainer ตัวใหม่ ตัวนี้ท่อไฮยังไม่เชื่อมนะ โอเครอให้เย็นนะ จะได้ test ตัวนี้ก็ ขาเสียบก็ถอดตัวเดิมออกนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมนะตัวนี้เข้า overload ตัวนี้เข้า relay start ก็มีแค่2สายแล้วครับมีซ็อกเก็ตให้เสียบอยู่ ตัวนี้ก็ย้อยหน่อยหนึ่ง ก็รอให้เขาเย็นเองนะจะดีนะเหล็กกับทองแดงนะ โอเคครับตอนนี้ก็เสียบสายไปแล้วนะครับ ฝาปิดไม่มีนะ ไม่มีมาให้ กระแสดูก่อนเดี๋ยวจะเทสก่อนมีน้ำมันค้างตรงไฮไหมนะครับ ดูว่าคอมรันหรือดันได้ไหม โอเค ตัดไม่เกิน5แอมป์นะครับ โอเคแรงอัดมี แรงดูดมีนะน้ำมันไม่มีนะฮะโอเค 0.84 นะฮะ โอเค ไปครับ เชื่อมหรือบักกีตรงนี้นะ ตอนนี้จะติดกระทองเหลืองเลยนะครับ จะมีทองเหลืองกับเหล็กอยู่นะครับ โอเคครับบักกีเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอให้เย็นนะครับ ครับ เย็นแล้วก็ใส่ วาล์วหัวสอดนะครับ แล้วก็เตรียมแวคคัมนะครับ โอเคครับ ต่อเกจโลนะสีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองเข้าถังน้ำยานะ R600A แล้วก็สีแดงเข้าแวคคัม เปิดเกจ ไฮเกจโลนะครับ โอเค แล้วก็เปิดสวิตช์แวคคัม โอเคครับตอนนี้ก็เดี๋ยวแวคคัมแล้วก็เช็ครั่วอีกทีนะครับ โอเค ระหว่างนี้ก็รอ โอเคครับนี่ก็แวคคัมแล้วก็ปิดเขตไว้ประมาณ15 นาทีนะครับ ก็เขตยังอยู่คงที่นะครับ ก็จะปล่อยน้ำยา R600A เข้าระบบนะครับ เปิดวาล์วนะครับ โอเค โอเคก็ปล่อย ตัวนี้เข้าอยู่ที่ 30 psi นะ รอเข้าไหลจนกว่าจะหยุดเองนะ นี่แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ ตั้ง 2 แอมป์เอง เกิน โอ้ปิดเกจก่อน ลืม 0.46 นะ น้ำยาดูดแล้ว เติมหน่อยนึง น่าจะ 0.48 หรือ 5 53 50 เหลือดูดประมาณ 0 นะครับ ถังน้ำยามันเหลือน้อยนะ 0.46 เทนเนอร์ไดเออร์ ท่อหายร้อนนะ อุ่นๆเดี๋ยวต้องรอสักพัก ยายังไม่เต็มแผงนะครับ นี่ก็วัดความเย็นหน้าตู้นะครับ จะมี 30.6 อยู่ แผงเริ่มอุ่นๆนะครับ ตอนนี้กระแสอยู่ 0.52 อยู่ น่าจะประมาณนี้แหละ น้อยๆ 0นะครับ กระแสก็ 0.5758 นะครับ แต่เนอร์ไดเออร์อุ่นๆ โอเคแผงด้านล่างเริ่มร้อนนะครับ แผงด้านในนะเริ่มเย็น ฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งซ้ายนะ เลาะซ้ายลงให้หมดเลย นี่ครับ เย็นซ้าย โอเคความเย็นเริ่มลงที่ 23.2 ลงเรื่อยๆอยู่ ไดแกรมไฟฟ้าอยู่นี่นะครับ บล็อกไดแกรมเขาอยู่ด้านหลัง กระแสขึ้นมา 0.5758 ครับ แต่เนอร์ร้อนนะ น่าจะประมาณนี้แหละ โอเคก็เอาสายเกตน้ำยาออกเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝา วาล์วบริการเนี่ย ฝาสอนเนี่ย โอเคก็รอดูความเย็นตอนนี้ความเย็นอยู่ที่ 18.7 นะ ก็รอถึง 5 องศาก็โอเค โอเคครับตอนนี้ 5.6 องศา โอเคก็ถือว่าผ่าน น้ำแข็งก็ขึ้นขอบนี้ ขอบล่างเต็มนะ โอเคใช้ได้แล้วครับ 5.6 แต่ตั้งเทอร์โมไว้นะครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ